อืม เขาเอิ้นป่าวงเด้นี่พี่น้องเฮ็ดเป็นวงวง บ้านน้องผักตบ พี่น้อง เด้อสิพามาแวะเบิ่งป่าพี่น้อง อันนี้สะพาน สะพานข้ามไปบ้านหนองผักตบทางนี้ไปคำคนสูงพี่น้อง ส่วนทางนี้ไป อาเสลภูมิ มาแวะเบิ่งป่า โอ้นี่เด้ปลาขาวเพิ่น
ถุงเท่าไหร่ อันถุงละห้าสิบค่ะ อันอันนี้นะ อันนั้นร้อยสามสิบค่ะ ปลานี่แพงคนทรงแพง
อืม
สมปลาน้อย
นี่ได้สมปลาน้อยเพิ่น
นี่อยู่จ้า
อืม สมปลาน้อย
ทั้งร้อยเลยเหรอหัน
อืม
ไม่ใช่อะไร เอาลูกละ
ซื้อไปไปน้ำโลด
ถุงเท่าไหร่เนี่ย ห้าสิบบาทค่ะ
อันนี้สมขีปลาบ่
แม่นไข่ไข่ไข่ค่ะ เป็นแล้วค่ะ ได้แล้ว
อืม อันนี้ร้านนี้ มาเป็นประจำ
แม่ค่ะ
อันนี้ปลาย่อนร้อยสามสิบตี
จ้า
ปลาย่อนร้อยสามสิบปลาอันนี้ปลาอย่างนี้
เออเออเออ ปลาข้าวค่ะร้อยหนึ่ง
ปลาข้าวร้อยหนึ่งอันนี้ปลา
อันอันนี้ปลานั่นปลาไอ้
สวาย
บ่ค่ะมันเป็นปลาเกาะนะคะ
อ๋อปลาปอกอันนี้ปลานี่ร้อย
อืมอยู่น้ำแม่นั่นย่างเฮา
อืม
อันนี้ร้อยหนึ่ง
จ้ะ
อืมเป็นเท่าไหร่
อ่ะประมาณนี้แหละพี่น้อง อันนี้ร้านนี้ก็มาเป็นประจำคือกัน มาเบิ่งปลาแห้งเพิ่นพี่น้อง นี่ แต่มันหลายเพิ่นก็เฮ็ดตากแดดไว้ นี่บรรยากาศปลาก็เอาขึ้นมาจากนี่แหละพี่น้องนี่ ปลาลำน้ำยัง อืม เขาเอิ้นปลาวงเด้นี่พี่น้องเฮ็ดเป็นวงวง นี่ เอาก็มาแวะซื้อ อาทางนี้ไปเสลภูมิ มีปลาสมปลาแดก มัมไข่ปลาสมปลาน้อย ซุ่มเพิ่นเฮ็ดไว้พี่น้องแล้วก็มีปลาสด ปลาขาวปลาย่อน ปลาคอปลาตองมีเบิดทุกปลาเลยพี่น้องปลาดุก ประมาณนี้แหละพี่น้อง ประมาณนี้พาเบิ่งบรรยากาศ พาแวะซื้อปลา ลำน้ำยัง โอ้ยมายอดพระกฐินเนี่ย งามแต่พี่น้อง ปลากระทิง เป็นตะกินกับตำบักหุ่งแซ่บแท้ ไปไปแล้วพี่น้อง ไปแล้วพายายลี่มาซื้อ ยายลี่ซื้อปลา หอบพะลุงพลังอ่ะไปแล้วพี่น้อง